อุ๊ย เข้ม หัสวีร์ถ่ายรูปคู่ใครแสดงความยินดีในวันรับปริญญา เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นของช่องเจ็ดที่มาแรงสุดๆสำหรับคู่ของเข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลและมุก มุกดา โดยล่าสุดในวันนี้หนุ่มเข้มได้ไปแสดงความยินดีกับมุกดาเนื่องในวันสำคัญการศึกษาแถมยังถ่ายภาพคู่เก็บไว้ด้วยเป็นที่ระลึกทำเอาบรรดาแฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันสนั่นคอมเมนต์ไอจีแทบแตกเลยล่ะค่ะ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่ายินดีด้วยครับ พร้อมอีโมติคอนสีขาวแฟนๆก็ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นกันเท่าไหร่แต่โพสต์นี้เรียกยอดไลค์กว่า หนึ่งแสนไลค์สำหรับเข้มและมุกดานั้นเคยเล่นละครคู่กันมาของ เรื่องโซ่เวรีตอนจบละครเรื่องนี้ฟาดเรตติ้งไปถึง แปดจุดหนึ่ง แถมยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นๆของไทยขณะที่ออนแอร์ให้ได้ชม และละครเรื่องล่าสุดทั้งคู่ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งคือเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ติดตามรับชมทางช่องเจ็ดค่ะ